เรียกได้ว่าหลายคนค่ะคงได้ติดตามข่าวกันสำหรับข่าวของนักแสดงหนุ่มค่ะ คุณอ๊อฟธนกฤตค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด ที่ได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังน้องอ๊อฟค่ะถูกสาวเมาแล้วขับชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของน้องอ๊อฟธนกฤต จนทำให้น้องอ๊อฟเนี่ยล้มหัวฟาดพื้นกะโหลกศีรษะร้าว และอาการก็สาหัสมากๆค่ะ และต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วนซึ่งปัจจุบันค่ะน้องอ๊อฟค่ะ ก็กลายเป็นผู้พิการติดเตียงแถมยังไร้การเหลียวแลจากคู่กรณีด้วยค่ะ และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ศาลอุทธรณ์ภาค ห้า นัดฟังคำพิพากษาคดีที่คุณแม่ของน้องอ๊อฟเนี่ยได้ยื่นฟ้องต่อนางสาวเอคู่กรณี โดยทางด้านทนายความฝ่ายโจทก์ค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยหลังออกจากห้องพิจารณาคดีพร้อมกับคุณแม่ของน้องอ๊อฟว่าทางศาลอุทธรณ์ภาค ห้า มีคำสั่งพิพากษาแก้โทษ จำคุก หนึ่ง ปี ไม่รอลงอาญาแก่จำเลย และหลังคำตัดสินของศาลค่ะ คุณแม่ของน้องอ๊อฟเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจด้วยค่ะว่าขอบคุณในความเมตตาจากศาลที่ให้ความยุติธรรมกับน้องอ๊อฟ ส่วนของคู่กรณีอยากให้เขาน้อมรับโทษ หลังเกิดเหตุให้เงินมา สี่หมื่น บาท จากนั้นเขาไม่เคยมาดูแลน้องอ๊อฟเลย ไม่มีจิตใจที่จะมาเยี่ยมด้วย ที่ผ่านมาทางตนให้เวลาเขา ห้า เดือน ก่อนยื่นอุทธรณ์ ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องปรึกษากับทีมทนายความว่าจะยื่นฎีกาหรือไม่ ต้องดูว่าคู่กรณีได้รับการประกันตัวหรือไม่และก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าข่าวของน้องอ๊อฟเนี่ยเป็นข่าวที่โด่งดังมากๆค่ะ มีคนในวงการบันเทิงเนี่ยโอนเงินช่วยเหลือกันอย่างมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็มีทางด้านนางเอกสาวอย่างคุณเบลล่าราณีแคมเปนค่ะที่ได้โอนเงินให้กับทางด้านคุณบุ๋มปนัดดาในการช่วยเหลือน้องอ๊อฟธนกฤตด้วยและล่าสุดค่ะทางด้านสาวเบลล่าพร้อมคุณแม่เนี่ยได้เดินทางไปเยี่ยมน้องอ๊อฟกับคุณแม่ด้วยตนเองที่โรงพยาบาลที่น้องนอนพักรักษาตัวอยู่ หลังเจ้าตัวค่ะได้ไปทำบุญที่จังหวัดลำพูนแล้วก็ได้ถือโอกาสแวะไปเยี่ยมน้องด้วย ซึ่งทั้งคุณแม่ของน้องอ๊อฟและก็น้องอ๊อฟเนี่ยพอเห็นทางด้านสาวเบลล่าก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆค่ะและน้องอ๊อฟเองค่ะเมื่อเห็นทางด้านสาวเบลล่าเนี่ยไปเยี่ยมน้องอ๊อฟก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็สดใสมากๆ ด้านสาวเบลล่าเองค่ะก็ได้ไปให้กำลังใจทั้งน้องอ๊อฟและก็คุณแม่ของน้องอ๊อฟด้วยค่ะและสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านน้องอ๊อฟและก็คุณแม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์